ประสบการณ์ ตะขออยู่ไหน ตะขอเห็นตะขอไหม
ไม่เห็นครับ
ด้ามเขียวเดี๋ยวปล่อยไปก่อน ตะขอเอ็มดูตะขอด้วย ตะขอครับปล่อยไปแป๊บเดียว ดูตะขอ ตะขอเหมือนด้ามเบ็ดอ่ะตะขอเหมือนด้ามเบ็ดอ่ะอยู่นี่เปล่า
เห็นไหมตาสัน
เห็นไหมดูช่วยกันครับ
ถ่ายวิดีโอหน่อย
เอามามันไปแอบอยู่นู่นได้ไงวะ
ก็ใจเย็นที่รีบถ่ายยังไงนะมือยัง
ไปนู่นเลยไปนู่นเอ็ม
เป็นพันละวันอยู่เนี่ย
ว่าแล้วขวดมันตั้งลงตั้งลง
เฮ้ยปลาอะไรวะ
อีซี่
เอานี่ดิปลากินนะก็เก็บคันสิเก็บคันขึ้นมา
หมุนหมุนหมุนขึ้นก่อนหมุนขึ้นก่อน
มันจะมารวบกอขึ้นมาหลบก่อนคันมันยาวด้วยกบก่อน
ไอ้เล้งไงดิ
ครับเอาปลดขวดเราปล่อยลูดลงไปเลยครับเอาเบี่ยงมาเบี่ยงไปคันมานี่แหละครับข้อเสียคือเวลาคันยาวนะครับทางที่ดีอย่าเอามานะครับไปปล่อยไปเลย
ไอ้เล้งมั่ง
เลี้ยงกระช่างมันเอาไว้ก่อน
ไอ้เล้ง
อะไรก็ได้เราไม่ได้เรียกร้องอะไร โอ้ยาวเบิดมาเล้งก็เล้ง ครับ เอา ครับเบี่ยงออกมาทางนี้ครับ นะเอาคันออกมาเอาคันออกมายกคันขึ้นครับยกคันขึ้น มันจะได้ไม่เกะกะเขา ครับ เราต้องเอาตัวที่เราได้ก่อนครับเอาเฮ้ยเร็วๆดิลีลาทำไมวะ เร็วๆโอ้เกี่ยวปลาทำยังก็จะบีบนมกันน่ะเอ็มเอ้ย เอ้ยลุงระวัง
ถึงก็เป็นลม
ยกระวังหลังนะ <laughs> นะอย่าไปยุ่งกับเขาปลานะมันจะเบี่ยงมาเดี๋ยว เอ็มใช้ผ้าจับเอ็มมันมีเมือกนะมันลื่นนะ เสียงดังนะหน่อยครับ
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาครับ
ไม่กลัวมัน
ครั้งแรกครับครั้งแรก
พลาดมามันไม่คุ้ม
เปียกน้ำไหม
คนรู้ก็รู้คนไม่รู้เห็นปลาพวกนี้ขึ้นมานะต้องหลบก่อนเลย เป็นไงครับความรู้สึกจับทางได้ยัง
สุดยอดสุดยอดจริงๆเลยไต่
จับทางได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
พอได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
กลัวไม่ได้กลับบ้านนะต้องให้เป็นนะวันเนี้ยไม่ได้ปลาไม่ต้องกลับบ้านนะ
นั่นแหละ เอาขึ้นมาอีกหนึ่ง
พอแล้วครับแจ๋ว มาพอดีเลยเอาไปปล่อย
ว่าแล้วทุ่นขวดมันตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ลุงระวังเอ็มเป็นคนจับดูมือลุงก็ด้วยนะ มันสะบัดขึ้นมามือแหกนะให้ลุงเขาจับเองปลดเองมันจะมาตรฐานกว่าเปล่า ไม่ส่วนมากถ้าผมทำผมจะจับเองอ่ะไม่เชื่อใจใครงั้นนะมันสะบัดขึ้นมา มือแหกเลย ทำคนเดียว ระวังเอาหน่อยแล้วกัน
จ้าโฮโฮโฮ
เดี๋ยว
สวยงาม ไปไหนเอาไปไหนทีนี้
มานี่ใส่ถังเลยใส่ถังเลย เอา ให้ลุงเขาจับดิถ่ายรูปให้เขาดิ ความสุขของ ความสุขของเราก็คืออยู่ตรงนี้แหละ
สั่นนี่
ลุงผ้ามันปิดปลา เอาสอดใต้เหงือกเลยครับสอดใต้เหงือกเลย ครับลุงมือเขาสั่นอ่ะ
สั่นนะสิไม่เคยเจอ
เอ้ยลุงเขาบอกแค่นี้เด็กๆสั่นสู้นะจ๊ะ เอามาเอานั่นมาเอานี่เกี่ยวเลยลุง เกี่ยวนี่เลย
จะเป็นเลยไปเลยพี่ไปเลย
เอาเหยื่อเกี่ยวเลยเอาเหยื่อให้ลุงเขาเกี่ยว เกี่ยวแบบที่ผมเกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวตามตัวอย่างนะพี่ ต่อแค่หน้ากับท้ายทิ้งเลยอ่ะทิ้งเลย
ครับ ทิ้งทำไมเอาไปทำเค็ม ลงไปเลย โอเค
ไอ้เล้งมาแล้วเดี๋ยวต่อไปก็ต้อง
เก็บไปหมดเราอย่าไปเลือกเราอย่าไปพูดไปก่อนอันไหนได้เราก็เอากับข้าวทั้งนั้น เอาละครับนั่งไม่อยู่แล้วครับ